มหัศจรรย์เลข 27 กับสีแดงและสายฟ้าที่ประเทศไทย ล่าสุดนะครับมีชาวทวิตเตอร์นะได้เอาสายฟ้าฟาดแต่ละมุมจากทีเซอร์โซโล่มานะ มาต่อกลายเป็นแผนที่ประเทศไทย หรือนี่จะเป็นนิมิตหมายที่ดีกับโซโล่ลิซ่าและความบังเอิญของเลข 27 หรือเปล่านะ เอาไว้ว่างวดนี้มาตรงแน่นอนนะอย่ากลับนะครับ และ YG Entertainment นะครับได้เขียนโปรโมทบอกว่าตามชื่ออัลบั้มของลาลิซานะครับ คุณจะสามารถสัมผัสถึงเสน่ห์ที่แท้จริงของลิซ่าได้ ในแบบที่ต่างไปจากเดิม โปรดตั้งหน้าตั้งตารอลิซ่าที่อยู่เหนือลิซ่าด้วย เพราะมันเป็นโปรเจกต์ที่เธอเตรียมมาเป็นเวลานานแล้ว และสีแดงเกี่ยวอะไรกับลิซ่าบ้างนะ ตามคอนเซปต์สีแดงกับลิซ่าเนี่ยคิดมานานแล้วตั้งแต่ Lily Film เพลง Tomboy ของ Destiny Roger นะ ตอนนั้นให้สังเกตในธีมเพลงนี้นะ ซึ่งลิซ่ากับการสาดแสงสีแดงใน Lily Film เนี่ย ซึ่งเหมือนมีการบอกใบ้มานานแล้วว่าลิซ่าเนี่ยชอบ feel นี้นะ สวยจริงไม่จกตานะในลุคของ Tomboy และสีแดงเนี่ยคือสีแห่งความมงคลของชาวจีนอีกด้วย ไม่แปลกใจเลยนะที่ MV Solo Lisa ต้องมาในธีมสาดสีแดงแบบนี้นะครับ และรหัสลับ 27 คือเลข Lucky Number ของลิซ่านะครับ ลิซ่าเกิดวันที่ 27 ปล่อยทีเซอร์ MV Solo วันที่ 27 ด้วยความยาว 27 วินาที ยอด Pre-order บัมแรกแตกเนี่ยแสนแรกที่ K-Town for You ที่ 27 ชั่วโมง ยอดวิว YouTube ล้านแรกนะครับที่แตกอยู่ที่ 27 นาที แถมยังมีชาวเน็ตบอกว่านะครับสายฟ้าที่ฟาดลงมาที่ MV นะมีถึง 27 ครั้งด้วยกันนะครับ และความมหัศจรรย์ที่มากกว่าความบังเอิญนะครับ จนทำให้แอนตี้ส่ายหัวบอกว่าเรื่องหุ้นของ YG นะเป็นเรื่องบังเอิญในครั้งแรก ออกทีเซอร์โซโล่โปสเตอร์มา หุ้น YG ก็เขียวทะลุไปแล้วรอบหนึ่งนะ และก็แถมด้วยความบังเอิญอีกรอบนะ เมื่อ YG ปล่อยทีเซอร์ MV วันที่ 27 ที่ผ่านมานะครับ คราวนี้นะครับหุ้น YG ทะลุประหลอดแตกในรอบ 8 ปีทำ new high นะครับ จนทำให้ตอนนี้แอนตี้อกแตกตายไปแล้วนะครับ และขอขอบคุณนะครับ ภาพนี้จากทวิตเตอร์ด้วยนะ ตอนนี้สายฟ้าฟาดกำลังมาทุกแพลตฟอร์มมารับองค์แม่แล้ว แม่ลาลิสาโซโล่ลิซ่าอยากจะวับไปวันที่ 10 กันยายนเลยได้ไหมครับ อดใจรอไม่ไหวแล้วนะ แถมยังมีการพรรณนาบอกว่า เปรียบเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรี้ยงป้างสว่างไสวอันตรายไปทุกที่ เสมือนท้องฟ้าสงบเสงี่ยมตึงตาตึงใจ เพียบพร้อมสมสมัยกุลสตรีที่สูงส่ง ขอบคุณชาวทวิตเตอร์นะ เขียนพรรณนาได้สุดยอดมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ สีแดงกับลิซ่าและรหัสลับเลข 27 นะครับ อย่าลืมนะครับ งวดนี้อย่าไปกลับนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง